สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็อยู่กันที่ชานชาลาที่ 11 สถานีรถไฟกรุงเทพกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็มาเจอขบวนรถพิเศษช่วยอันตรายเนี่ยจอดอยู่ วันนี้ที่สถานีกรุงเทพนะมีอุบัติเหตุ รถไฟตกรางในย่านสถานีนะครับผมก็ ขบวนพิเศษช่วยอันตรายแขวงบางซื่อก็ได้มาทำการช่วย ตอนนี้ก็อยู่ในย่านนะครับผมส่วนริ้วขบวนเนี่ยก็จอดพักอยู่ชานชาลาที่ 11 สำหรับหัวรถจักรนะครับก็ทำขบวนโดยหัวรถจักร GEK 4044 นะก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเดินชม ริ้วขบวนพิเศษช่วยอันตรายซึ่งพวกเราเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเห็นบ่อยสักเท่าไหร่ สำหรับขบวนพิเศษช่วยอันตรายนี้นะภารกิจของเขาเนี่ยก็คือการช่วย รถไฟนะเวลามีอุบัติเหตุตกรางอะไรต่างๆเขาก็จะมีริ้วขบวนมีอุปกรณ์ต่างๆของเขานะซึ่งผมเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีความรู้มากเท่าไหร่ ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมนะก็มาช่วยอธิบายในคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สำหรับตู้แรกนะ ก็อาจจะเป็นตู้ที่เขาใช้อักษรย่อว่าบรชนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคำเต็มของเขาเนี่ยคืออะไร คิดว่าน่าจะเป็นตู้สำหรับ พนักงานหรือเปล่านะครับผมบรช31มีตัวอักษรตัวใหญ่นะครับเขียนว่ารถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อ คือเท่าที่ผมทราบเนี่ยขบวนพิเศษช่วยอันตรายเนี่ยเขาก็จะมีประจำของแขวงต่างๆซึ่งขบวนนี้นะครับก็เป็นของแขวงบางซื่อ สำหรับถัดจากตู้บรชนะ ก็จะเป็น ตู้บตย นี่นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นบตยที่นำมาดัดแปลงเนาะ ใช้บรรทุกนะข้างในนะครับผมเหมือนจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะพวกสลิงพวกอะไรพวกเนี้ยที่ใช้ในการกู้ภัยนี่นะ สำหรับบตยนะครับผมก็จะเป็นตู้สำหรับบรรทุกสินค้าซึ่งตู้นี้เนี่ยก็มีการดัดแปลงนะนำมาใช้ในภารกิจช่วยอันตราย สำหรับสีเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงคาดขอบเหลือง ตู้นี้เป็นบตยนะแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ แต่ก็ได้ยินเสียง น่าจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับผม อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นตู้อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้านะเห็นมีแผงสวิตช์ไฟต่างๆอยู่ด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นบขตนะหรือรถโบกี้ข้างต่ำ นี่นะครับ ก็มีบรรทุกอุปกรณ์ถังอะไรเนี่ยจำนวน3ถังอยู่ ใครมีความรู้นะมาช่วยอธิบายกันได้นะครับในคอมเมนต์นะ ก็ยินดีนะครับผม ตู้นี้นะครับก็จะเป็นตู้บรชนะอีกจำนวน3ตู้ น่าจะเป็นตู้สำหรับพนักงานประจำขบวนรถ นี่นะครับด้านบนมีไซเรนอยู่ มีแอร์ด้วยนะครับผมนี่นะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกตู้โดยสารนะที่มีการนำมาดัดแปลง นี่นะครับสำหรับริ้วขบวนของขบวนพิเศษช่วยอันตราย อันนี้ก็จะเป็น3ตู้เรียงติดกันนะ ส่วนด้านท้ายขบวนนะก็ ยังมีอีกนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นี่ก็เป็นตู้ปรับอากาศนะทั้ง3ตู้เลย รถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อ นะแต่สำหรับภารกิจในการกู้รถไฟตกรางนะผมอาจจะเดินไปถ่ายไม่ได้นะเพราะว่า ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่หวงห้ามแล้วก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติงานกันอยู่ ก็คิดว่าคงจะไม่สะดวกนะที่จะเดินไปถ่าย
ขอท่านที่ใช้ขอบชานชาลาที่11กรุณา
นี่นะครับสีก็สวยดีนะ
รออันตรายจากขบวนรถในชานชาลานี้โปรดติดตามขบวนที่
สีน้ำเงินแดง คาดเหลือง
39กรุงเทพฉะเชิงเทราอรัญประเทศปลายทางบ้านคลองลึกซึ่งออกจากสถานีกรุงเทพสถานี
บรชนะครับหมายเลข 39
5 นาที กำลังจะถอยการเข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 ค่ะ
นานๆเราจะได้เห็นนะริ้วขบวนแบบนี้
เวลา
ส่วนท้ายขบวนนะก็อาจจะมีรถที่เป็นภารกิจหลักเลยนะครับผมก็คือเป็นรถเคนนะหรือรถปั้นจั่น นะเขารู้สึกเขาจะใช้ คำเต็มอะไรนะรถโบกี้ปั้นจั่นกลนะ
ทราบการรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทาง
นี่นะครับผมตอนนี้เป็นแค่เปล่านะเพราะว่า
ของขบวนโดยสารทางไกล
ตอนนี้ปั้นจั่นเนี่ยอยู่ในบริเวณย่านสถานีนะ
เหนือ
ซึ่งกำลังกู้รถไฟตกรางอยู่
ขบวนทางเหนือเฉพาะขบวนรถเร็วขบวนรถด่วน
ไม่ได้ดูภารกิจกู้รถไฟก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยก็มาดูริ้วขบวนนะ
สถานีกรุงเทพหัวลำโพง
เป็นริ้วขบวนเปล่า
ไปยัง
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแท่นที่ติด
กรุงเทพ บางซื่อ
รถปั้นจั่นนะครับผม
สำหรับรถธรรมดาที่ใช้เป็นแนวขบวนพิ เศษนำเที่ยวและรถพิเศษขนส่งสินค้าสายใต้
นี่นะครับขบวนรถพิเศษช่วยอันตราย
โดยขบวนให้บริการที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเป็นการเดินทาง
ซึ่งก็เป็นขบวนรถ ภารกิจพิเศษนะในการกู้รถไฟตกราง
โปรดทราบการรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทาง
สำหรับวันนี้ก็มาจอดอยู่ในชานชาลาที่ 11 สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับก็พาเพื่อนๆมาชมกัน
ของขบวนโดยสารทางไกล เขตใต้ และสถานีเหนือจะออกขบวนรถเร็ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจากทุกท่านด้วยนะครับ
ขบวนพิเศษ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
จากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อ
สวัสดีครับ